ก็แม่อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ จะทำอาหารอะไรตั้งมากมายแม่ ช่วยๆกันประหยัดหน่อยสิครับ
เดย์ใช้ชีวิตกินหรูอยู่แพงอย่างเงี้ย แล้วพ่อแม่เดย์อะ อยู่ยังไงบ้าง ดีกว่าวันหนึ่งที่เราต้องไปเคาะฝาโลงแล้วเรียกให้เขาตื่นมากินน่ะ
ยินดีด้วยนะกับตำแหน่งใหม่อะ
อืมใช่
ขอบคุณมากทุกคน
เก่งไหมเนี่ย
รอนานไหม
อ้าวพี่นีสวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะ
จ้าขอโทษที
เชิญนั่งก่อนครับพี่นี
เธอนั่งค่ะ
จ้าขอบใจจ้า อือหือนี่แก้วพี่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่ครับผม
มาชนให้ กับตำแหน่งใหม่ของเดย์หน่อยสิ
ครับ กินกันเต็มที่เลยนะครับผม ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
อืม
ลองท้องกันก่อนเลยนะครับทุกคน แต่ว่าอย่าเพิ่งกินเยอะนะครับ เดี๋ยวรออาหารชุดใหญ่มาถึง ค่อยจัดหนักกันทีเดียว
อืมอย่างนี้สิถึงจะเหมาะสมกับตำแหน่งผู้อำนวยการใหม่หน่อย
อืมผู้อำนวยการคนใหม่ยินดีด้วยนะเดย์นะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
จ้า
ค่ะ
เมจิเมจิ พาลูกมาสวัสดีหัวหน้ากับเพื่อนพี่หน่อยเร็ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาว่าสวัสดีหัวหน้าของคุณพ่อกับเพื่อนร่วมงานของคุณพ่อก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ยโตเร็วจริงๆเลยหนูอะไรนะชื่ออะไรนะ
นาวาค่ะโอ้ยน่ารัก
นาวาค่ะ เอาไม่สิเดี๋ยววันนี้เย็นนี้กินข้าวด้วยกันใช่ไหม
โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่นีทานกันเลยค่ะพวกพี่จะได้คุยกันเนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ยน่าจะทานด้วยกันเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะไปก่อนนะคะ
จ้า
ไปว่าปะ
โตเร็วจริง
น่ารักมาก
อืมจริง
อ่ะลองท้องกันก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งกินเยอะนะครับ เดี๋ยวอิ่ม รอชุดใหญ่มาค่อยจัดหนักเลยทีเดียว
อืมท่านผู้อำนวยการ
อุ้ย ขอตัวสักครู่นะครับ
ตามสบายเลยจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างพวกเราอ่ะพี่ยังไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศเลยช่วงเนี้ย
ช่วงนี้งานเยอะมากเลยพี่นีหนูก็ไม่ค่อยเจอพี่นีเหมือนกัน
โอ้ประชุมเปิดโรงงานใหม่น่ะ
ปั่นแทบไม่ทันแล้วช่วงนี้งาน
สู้ๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้เลื่อนตำแหน่งเหมือนพี่เดย์เขาแหละ
หวังว่าสักวัน
อืมเดี๋ยวขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
ได้
อะไร
ฮัลโหลแม่ มีอะไรแม่ อะไรนะแม่ จะต่อเติมห้องครัว ก็แม่อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ จะทำอาหารอะไรตั้งมากมายแม่ ช่วยๆกันประหยัดหน่อยสิครับ เนี่ย ถ้าผมว่างเมื่อไหร่อ่ะผมจะไปหาแม่นะแม่ ผมยุ่งอยู่แม่ แค่นี้นะครับ
เนี่ยว่าจะซื้อเสื้อตัวเนี้ย
อ้าวทุกคน ก็บอกแล้วว่าอยากกินเยอะ
เออนิดเดียวเอง
เนี่ยเดี๋ยวชุดใหญ่กำลังจะมาแล้วเนี่ยรออีกสักห้านาทีนะ เอาพี่นี่ ไปไหนมาครับพี่
ไปห้องน้ำมาจ้ะ
อ่ะทุกคนชนครับผม ฉลองกับตำแหน่งใหม่ครับผม
ยินดีด้วยนะเด
ครับพี่ เนี่ยเดี๋ยวชุดใหญ่มา กินกันเต็มที่เลยพี่ ไหนๆพรุ่งนี้ก็ไม่มีทำงานแล้วครับ จัดให้หนักเลย เนี่ย สัปดาห์หน้าเนี่ย ผมว่าจะแจก ไอโฟน สิบสาม ตอนงานเลี้ยงบริษัท คิดว่าเป็นไง น่าสนใจไหมครับ
อืม
ดีเลยดีเลย
น่าจะตื่นเต้น ผมบอกเลย มีอะไรให้ลุ้นไปด้วย
แบบนี้สิพนักงานทุกคนอะถึงรักพี่เดย์อะ
อืมใช่
เชิญค่ะ เอาเดเชิญนั่งก่อน
พี่นีเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
จริงๆอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้หรอกนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะเด แต่พี่พี่คิดดูแล้วอะนะ พี่ก็รักเดย์อ่ะเหมือนน้องอ่ะ แล้วเดย์อ่ะก็ยังมีอนาคตอยู่เลยเดย์
เอ่อ พี่นีมีอะไรอยากจะบอกก็บอกเลยนะครับ ที่ผมมีถึงทุกวันนี้ก็มีพี่นีคอยสนับสนุนผมมาตลอดครับ
อย่าหาว่าพี่สอนเลยนะเดย์ เดย์ใช้ชีวิตกินหรูอยู่แพงอย่างเงี้ย แล้วพ่อแม่เดย์อ่ะ อยู่ยังไงบ้าง เดย์อ่ะอยู่บ้านใหญ่โต แล้วพ่อแม่เดย์ล่ะ อยู่บ้านยังไง มีแอร์ติดหรือยัง จำได้ไหม เปลี่ยนที่นอนล่าสุดให้พ่อกับแม่อะเมื่อไหร่ เราอ่ะกินข้าวทีนึง มื้อสองพันสามพัน แล้วพ่อกับแม่เราอ่ะกินอะไร
พี่นี แต่ ผมมีลูกต้องเลี้ยงอีกนะครับ
แล้วที่พ่อแม่เราเลี้ยงเรามาอย่างยากลำบากอะเดย์ คิดดูสิวันๆน่ะ เดย์พาลูกพาเมียเดย์ไปช้อปปิ้งอะ หมดไปครั้งละเท่าไหร่ ลูกเดย์อะเมียเดย์อะใส่แบรนด์เนม แต่ดูพ่อแม่เดย์สิตอนเนี้ยใส่อะไร เราอะใช้ชีวิตอย่างหรูหรา อยู่มีความสุข แล้วทำไมเราปล่อยให้พ่อแม่เราลำบากอะเดย์
เป็นไงลูกโซฟานุ่มไหม
นุ่มค่ะ
เออชอบใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม
พี่
นุ่มนุ่มมาก
โซฟานี้ คุ้มสุดๆไปเลยเนาะ เราซื้อมาแค่สองหมื่นกว่าๆเองอะ
พี่บอกแล้วเมจิเป็นไงล่ะมันยืดได้ด้วยนะเป็นเตียงได้ด้วย
อืม นั่งสบายสุดๆไปเลย งั้นวันนี้เราสั่งอะไรมากินกันไหม
อืม อยากกินอะไรกันนะ
มาว่าอยากกินอะไรคะ หึ
อยากกินอะไรลูก
พิซซ่า
ได
โอ้พิซ้ซ่าเหรอกินกี่ถาดเอ่ยวันนี้
อืมถาดที่นู่นสองถาดค่ะ
โอ้สองถาดเลยเหรอกินหมดปะเนี่ย
หมดอยู่แล้วสั่งมาเลย
เอาอะไรอีกไหมอ่า
ฉลองโซฟาใหม่ซะหน่อย
นักเก็ต
เฮ้ยนักเก็ตไก่
ค่ะ
ได้เดี๋ยวพ่อสั่งด้วยพ่อจะเอาผักขมอบชีส แล้วก็ไก่ทอดนีออรีนด้วย
โอ้
สั่งมาให้กินให้อิ่มไปเลยเนาะ
โอ้
ได้งั้นเราดูทีวีดีกว่าเนาะมาวันเนาะ
มา
โซฟาสบายจริงๆเลย
ทุกวันนี้นะเดย์ พ่อแม่พี่อยากกินอะไรพี่ซื้อให้หมด กินอะไรกินเต็มที่อยากกินอะไรบอกพี่ เงินที่พี่ให้อะไม่พอใช้บอกพี่พี่ให้ทุกอย่าง ให้เขามีความสุขที่สุด ดีกว่าวันหนึ่งที่เราต้องไปเคาะฝาโลงแล้วเรียกให้เขาตื่นมากินน่ะ แล้วเราอ่ะจะมาเสียใจทีหลังแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเดย์ เดย์ว่าจริงไหม แม่พี่นะ กว่าจะเลี้ยงพี่โตมาป่านนี้นะเด กว่าจะมาเป็นพี่ทุกวันนี้ยากลำบากขนาดไหน แม่พี่นะ ปลูกถั่วขายปลูกยาสูบขาย ต้องหาบก้อนหินนะจากแม่น้ำมาสร้างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางเนี่ย เดลองคิดดูสิ ก้อนหินนะมันหนักขนาดไหน ต้องเอาใส่หาบแบกขึ้นไหล่อะแล้วขึ้นมาสร้างถนนน่ะ กว่าจะเลี้ยงลูกมาคนนึงให้โตจนป่านนี้อะเด เวลาครอบครัวพี่น้องฆ่าไก่ตัวหนึ่งแบ่งกันกิน พ่อแม่พี่อะต้องแอบเอาตับไก่อะไว้ให้เราก่อนเพราะเขาว่าอยากให้พี่กินสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไง และทุกวันเนี้ย เราดูแลเขาอะ สมกับความรักความทุ่มเทที่เขามีให้เราหรือยัง
ขอบคุณพี่นีมากนะครับ ที่ช่วยเตือนสติผมไว้ครับ
ไม่เป็นไรเด รู้ตัวตอนนี้อ่ะ ตอบแทนบุญคุณท่าน ยังดีกว่าวันที่มันสายเกินไปนะเด
นี่ถึงแล้วมาวาเนี่ยบ้านย่า เมื่อก่อนพ่ออยู่ตรงนี้แหละ ดูดิหลังโตไหม
หรอคะ
อืมใช่ไปไปหาย่ากันเถอะ
ค่ะ
แม่
โอ้
สวัสดีครับ
ย ค่ะค่ะขอแม่ด้วยลูกอุ้ย
โอ้ยมาวาไปก่อนย่าเร็ว
คิดถึงจังเลย อืมคิดถึงยากไหมคะ คิดถึง
แม่อยากต่อเติมตรงไหนอะแม่
เนี่ยห้องครัว เนี่ยห้องครัวแม่ลูก แม่ก็อยากจะอยากได้เตาแก๊สที่มามันมีสองหัวที่มันใหญ่กว่านี้แล้วก็ของมันเยอะอ่ะลูก
อ๋อ
มันเพิ่มขึ้นทุกทีทุกทีแม่อยากจะ
ซื้อชั้นไหมคะ เอาชั้นมาตั้งดีไหมคะ
เอา แม่ว่าขยายออกไปหน่อยนึงแล้วก็จะได้จัดให้มันเป็นสัดเป็นส่วนเงี้ยค่ะลูก
อืม
อืมแม่ เอางี้ไหมแม่ แม่ไปอยู่บ้านผมดีกว่าไหม บ้านผมมาหลังโตนะแม่
ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม แม่รู้ว่าบ้านลูกใหญ่โตแต่ว่าแม่ชอบอยู่อย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อื
เนาะ
ม
แม่ชินกับที่นี่แล้วอะอยู่มานาน
แม่ไม่ไปอยู่กับผมจริงๆเหรอครับ อืม ถ้าแม่อยากอยู่ที่เนี่ย เดี๋ยวผมอ่ะจะไปตามช่างมาให้ มาปรับปรุงบ้านแม่ใหม่นะครับ
อ๋อดีเลยค่ะดีเลยลูก
ถ้าแม่ อยากได้อะไรอยากกินอะไรอะแม่บอกผมได้เลยนะแม่
อืม
ผมมาอยากให้แม่มีความสุขมากๆนะแม่
จ้ะ
ผมอยากจะตอบแทนบุญคุณแม่ให้มากๆครับ
โอ้ดีมากลูกขอบใจมากสิ่งที่ลูกทำนะแม่ขอให้ย้อนกลับไปให้ลูกเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวนะ
ขอบคุณครับแม่
จ้า
เนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะพาแม่ไปทานอาหารที่ภัตตาคารหรูนะแม่
โอ
แม่อยากล้องอะไรอยากกินอะไรใหม่ๆแม่สั่งได้เลยแม่ ไม่ต้องเกรงใจผม
ขอบใจลูกมากๆนะ
ไม่เป็นไรแม่ ไม่ต้องเกรงใจนะแม่ ให้ผมมาตอบแทนบุญคุณแม่ ให้สมกับที่แม่เหนื่อยคอยเลี้ยงดูผมมาคนเดียวครับแม่
อืมชื่นใจแม่จังเลยขอบใจมากแม่รักลูกมากๆนะ
ผมก็รักแม่เหมือนกันครับ
จ้า
ไม่ต้องเกรงใจนะแม่ ไป เราไปหาอะไรทานกันดีกว่าแม่
ไป ไปใคร
มาว่าถือมือคุณย่ามาเร็วค่
ไปกับย่านะ
ไปจับมือแม่มา
ะ